ตามทั้งหมดเลย
เอายังอ่ะ
อย่าเพิ่งเอาคุยก่อน
ฮะเฮ้ย
อย่าเพิ่งเอาอกเอาใจคุยก่อน
เออมา
สวัสดี
ในเสียงอ่ะเสียงอ่ะ
เสียงหล่อๆไง
เอาโอเค
เออ
เอา
เหมือนแบบเราเป็นโรคเขาจะได้สงสารเรา
โอ้โห
เออ
มึงอย่าอย่างนี้ดิยิ่งใจคอไม่ค่อย
แต่เราไม่ได้เป็นไง
เออเอา
สวัสดี
สวัสดี
ชื่ออะไรเหรอ อันน่ะ เอาไปเขินทำไมเรา
มึงเอาดีๆดิ
กันเนี่ยดีๆแล้ว ชื่ออะไรเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
คุณเมาหรือเปล่าคะ
เปล่า
เปล่า
แขบ
มึงเป็นอะไร
ก็คุยกับเขา
มึงไม่ได้หรอกสาวมึงพูดอย่างเนี้ย
เออ
เอาเหอะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
มาขินจ้ะ
อุ้ยไว้ตายแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
มาขินเลย
ว่าคินเหรอ
จ้ะ
ถ้ามาขาบพ่อผ่าน
อะไรนะไอ้เขียว
ถ้ามาขาบพ่อขับ
เอามาขอบอะไรของมึงเลยเอาจริงๆดิ
ไปทานข้าวกันไหม
ไปทานข้าวกันไหม
ได้ค่ะ
ไปกับผมไม่ต้องกลัวอด
ไปกับผมไม่ต้องโอด
ขอบคุณค่ะ
ชาวฟัดผัดฟักอินฟัดฟัดผัด ชาวฟัดผัดฟักอินฟัดฟัดผัด
เช้าฟากปอกฟักกินฟากฟักผัด
โอ้ยจะไปฟักผัดทำไมเล่า ทานอิ่มแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานอิ่มแล้วจานไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวผมล้างให้
เดี๋ยวผมล้างให้
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำ
จะไปค่ำขาวไหมชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
เดี๋ยวจะพาไปพบกับญาติผู้ใหญ่
เดี๋ยวจะพาไปพบกับญาติผู้ใหญ่
โอ้ขอบคุณค่ะ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาหลีเฮียเฮียหลี
กูพูดเสียอาแน่
ไม่เสีย
จริงเชื่อเถอะ
เอานะพูดเถอะคนกำลังหากันครืนครืน
เอา
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเลีย
ไม่ ไม่เอา
อา
อย่าเพิ่งไม่เอาอาเลียไม่มี
พาไปหาครอบครัวอื่นเถอะ
เดี๋ยวจะพาไปดูหีบ สมบัติเราเยอะไง
เดี๋ยวจะพาไปดูหีบ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี เอาที่กำลังหากันครืนครืน
อะไรบ้างล่ะ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบ
หีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีหนีหีบหนีบ หนีบหีบ หนีหนีอาบ
เฮ้ย
ไปหนีบหีบหาบอะไร
ไม่เอาแล้ว
หนีบหนีหาย
หนีบหนีหนีบ
หนีหาย
หนีบหนีหาย
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
มึงจะให้กูหนีบให้ได้อะ
เอานิดนึง
เอาเอามึงอยากเจ็บเนี่ย
ไม่เห็นไงเนี่ยกล้องก็ยกขึ้นมาเป็นแพรเลย
อยู่เฉยๆไม่ได้อยากเจ็บ
เอาหน้าพูดหน่อยเถอะมันจะได้เป็นไวรัล
อยากเจ็บหีบเหรอ
ไม่ใช่
เอาอย่างอื่นเลย
ร้องเพลงดีกว่า
ร้องเพลงเลยว่ะ
ฟังนะฟังนะดู
ค่ะ
มึงเอาอีกแล้วร้องอีกแล้วเพลง
ด้วย
<laughs> อย่าเพิ่งงอแงดิอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวน่ารักน่ารัก
มึงไม่มีน่ารักหรอกมึงอะ
นี่
นี่ส่งซิก
โอมจะชุบตัวด้วยคาถาคุณแผนให้เธอมาห่วงมาแหนให้เธอมาเป็นหวานใจ
โอ้ ย
โอมชอบกูโอมรักกูโอมหลงกูให้เธอมีแต่กูไม่ให้เธอหันมองใครฉันเลิกน่ารักกี่โมงพ่อมดจะได้ทำใจ เอาเสียงนี้เลย
โอ้โห
เป็นเพลงน้องเอสแต่ว่าเสียงสอนเพชร
นี่น่ารักเลยใช่ไหม
เพลงน้องเอส
ต่อหน้านางเอกนั่น
นี่แหละเพลงน้องเอสเสียงสอนเพชรท่าเต้นเบลอเนกลาภ
แล้วไฟสว่างเนี่ยเห็นคนดูชัดๆเลยนะ
นั่นแหละ
ทำยังไงล่ะ
โอ้ยกูตายหาแล้ว เพลงน้องเอสเสียงสอนเพชรท่าเต้นเบลอเนกลาภ โอมจะชุบตัวด้วยคาถาคุณแม่เธอมาห่วงมาแห่ให้เธอมาเป็นหวานใจ โอมชอบกูโอมรักกูโอมหลงกูให้เธอมีแต่กูไม่ให้เธอหันมองใครจะเลิกน่ารักกี่โมงพ่อมอจะได้ทำใจ
ชั่วมากมึงเนี่ย
เฮ้ยคนกำลังหาไป
กลัวอายอาย
อย่าลืมนะ
ทำเลยทำเลยจะได้นั่งดู
นะ
จะดูลูกคอสอนเพชร
นี่ระวังลูกคอจะกระเด็นไปโดนจมูกเขานะ
ต้องทำใช่ไหม ลองก่อนแล้วกันนะ
ครับ
จะว่าห่วงท่าเต้นเนื้อกูก็ห่วงเหมือนกันกูจะผิดไหมเนี่ย
เจ้าของเพลง
เอา ไม่ต้อง
ไม่ต้องมันสวมไม่ถูก ไม่ต้อง
ไม่ได้ผิดที่นะคะ
สวมไม่ถูกผิดที่เขา
โอมจะชุบตัวใดกระทาคุณแทนให้เธอมาห่วงแม่ให้เธอมาเป็นหวานใจ โอมรักกูโอมชอบกูผมผิดเหรอพี่
โอมรัก ไอโอม
ชอบกูโอ
โอมรักกูโอมหลงกู
โอเค เอาใหม่
เดี๋ยวนะ นี่
สรุปแล้วเพลงใครอ่ะ
เพลงใคร
สรุปแล้วเพลงใคร
เอาใหม่อ่ะ
เนี่ยแหละกูไม่อยากไปรายการนะเพราะกูกลัวกูผิดนี่เนี่ย
ร้องได้ร้องได้
โอมจะชุบตัวโดยกระทางแหนให้เธอมาห่วงมาแหนให้เธอมาเป็นหวานใจ
โอมชอบกูโอมรักกูโอมหลงกู
ให้เธอมีแต่กูไม่ให้เธอหันมองใครจะเลิกน่ารักกี่โมงพ่อหมดจะได้ทำใจเยอะ
นี่
เฮ้ย
อะไรนะ
คุณคือใครอ่ะ
อ๋อขอให้ย้อนท่อนฮุกใหม่รางวัลปิด แม่ก็บอกมารางวัลปิด
ใช่แหวกหน่อยแหวกหน่อยพี่ขาแหวก
โอ้
เขาให้ควายหลังเลย
แหวก
รางวัลมันปิดมองไม่เห็น
แหวกหน่อย
ไม่ใช่มึงหรอกโน่นนางเอก เอาเลยเกี่ยวเลย
น้องเขาชอบ
ไม่กู
อ่ะขอเขาเองพี่เขาดื้อ
อย่าเลยให้พี่เฉยๆเดี๋ยวจีบเองเนี่ยเอาไปไหนเลยไข่ลูก
อยู่นี่
นี่
โหมึงนี่ไวเกิน
แต่อายเจอ
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปหาพี่ชาย
ขอประถ่ายไปค่ะ
แต่ถ้าเจอพี่ชายแล้วต้องมารับรักมังลายนะ
ชอบรุ่นลุง